ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Great World สารคดีที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักสถานที่สำคัญทั่วทุกมุมโลก ทั้งงานสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม รวมไปถึงความอัศจรรย์ที่รังสรรค์ขึ้นจากธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ในรายการ The Great World พูดถึงงานศิลปะอันงดงาม ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ก็ทำให้นึกถึงกำแพงเมืองจีน ที่รายการ The Great World ได้นำเสนอไปแล้วถึงสองตอนด้วยกัน และที่แรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัส นั่นก็คือกำแพงเมืองจีน ในฤดูหนาว ที่ภูมิทัศน์เต็มไปด้วยหิมะขาวโพลน ด่านเยี่ยนเหมินกวนด่านเยี่ยนเหมินกวนนั้นตั้งอยู่ในหุบเขาของอำเภอใต้มณฑลซานซี มีเทือกเขาสูงอยู่ทั้งสองฝั่ง และว่ากันว่าถ้ามีห่านป่าที่บินผ่านมาถึงที่นี่ จะไม่สามารถบินผ่านไปได้ ได้แต่บินต่ำหลบลงไปในหุบเขา ด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงตั้งชื่อด่านนี้ว่า ด่านเยี่ยนเหมินกวน ซึ่งเยี่ยนแปลว่าห่านป่า และเหมินแปลว่าประตูกำแพงเมืองจีนแห่งนี้เป็นเส้นทางที่สำคัญใน Great Wall ร่วมกับหนิงหวูกวน และเผิงกวน ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสามด่านชั้นนอกของกำแพงเมืองจีน นอกจากนี้ยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งจากเก้าด่านในสมัยโบราณอีกด้วย ในปีคริสตศักราช สองพันเอ็ด เยี่ยนเหมินกวน ได้รับการประกาศให้เป็นสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมแห่งชาติที่คุ้มครองโดยรัฐสภา ตามประวัติศาสตร์ ด่านเยี่ยนเหมินกวนเป็นสถานที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์อู่หลิงแห่งรัฐเจ้า ประการด่านเยี่ยนเหมินกวนเป็นที่มั่นทางการทหารที่สำคัญยิ่งสำหรับการป้องกันจากพวกชนเร่ร่อนในเอเชียต่อมาในสมัยราชวงศ์หยวนราวๆปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ปราการอันสำคัญด่านนี้กลับกลายเป็นซากปรักหักพังเนื่องจากขาดการทำนุบำรุงเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ต่อมาในสมัยราชวงศ์หมิง ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ จึงได้รับการบูรณะสร้างใหม่เป็นระยะกว่า สิบ กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกำแพงเดิมนั่นเอง จุดที่น่าสนใจของด่านเยี่ยนเหมินกวนประกอบขึ้นด้วยสามหอคอย ประตูเล็กทางด้านเหนือ ประตูทางทิศตะวันตก และประตูทางทิศตะวันออก ประตูทางด้านทิศเหนือถูกสร้างจากอิฐและหินที่ด้านบนของคือประตูด้านหน้ามีการจารึกอักษรจีนสามตัว เยี่ยนเหมินกวน ท่ามกลางหิมะและความหนาวเหน็บที่ติดลบ เยี่ยนเหมินกวนที่เห็นอยู่นี้ เป็นอีกด่านหนึ่งที่สวยงามและยิ่งใหญ่ และถ้าย้อนกลับไปในอดีตอันไกลโพ้น การก่อสร้างคงจะลำบากมากกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ และนี่ก็เป็นฝีมือมนุษย์ที่ได้สร้างสิ่งอันน่าอัศจรรย์ใจ ที่ทิ้งไว้ให้คนยุคหลังได้ตกตะลึง ด้วยระยะทางกว่าหมื่นลี้ที่มังกรยักษ์ตั้งตระหง่านพาดผ่าน เลี้ยวลดผ่านกาลเวลานั้น ต่างก็มีภูมิทัศน์มีความอลังการแตกต่างกันออกไป จรดไปถึงกำแพงเมืองจีนฝั่งตะวันตก ที่ซึ่งภูมิประเทศติดกับทะเลทรายโกบี เป็นเส้นทางสายไหมในอดีตที่ทอดยาวออกไปสู่ความเวิ้งว้างของผืนทรายสีทอง และจุดมุ่งหมายที่สองของเราคือส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองจีน มีนามว่า ด่านกำแพงหยางกวน ด่านกำแพงหยางกวนห่างจากเมือง Dunhuang เจ็ดสิบ กิโลเมตร จากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานในภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก่อนคริสตกาลโดยจักรพรรดิวู ด่านหยางกวนเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญของเส้นทางสายไหม ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าสำคัญของพ่อค้าวานิช ในการเดินทางไปค้าขายกับประเทศอื่นในสมัยจีนโบราณ อีกทั้งยังเป็นเส้นทางของทหารในการทำศึก รวมถึงเป็นเส้นทางแสวงบุญของเหล่านักบวช เพราะฉะนั้นในอดีต ด่านหยางกวนซึ่งเป็นหน้าด่านออกสู่เส้นทางสายไหมนี้ จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ หยางกวนมีความหมายที่แท้จริงว่าประตูแห่งดวงอาทิตย์ สร้างขึ้นในรัชสมัยของราชวงศ์ฮั่น เพื่อป้องกันการโจมตีจากชนกลุ่มน้อยอื่นๆ และเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณโดยรอบ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวด่านหยางกวนเป็นที่มั่นทางการทหาร มีอาหารและอุดมไปด้วยน้ำ เป็นโอเอซิสและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก และภายในด่านแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเพื่อเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว เมื่อเดินเข้าไปเราจะเห็นรูปปั้นท่านผู้แทนทางการทูตของจักรวรรดิจีน จางเชียน ผู้บุกเบิกเส้นทางสายไหมในสมัยโบราณ ถัดเข้ามาเราจะเห็นได้ว่าภายในนั้นถูกจำลองให้เป็นเมืองหน้าด่านในสมัยก่อน มีทั้งทหารคอยตรวจค้น มีการตรวจเช็คหนังสือผ่านเข้าออก เหมือนในภาพยนตร์ที่เราเคยเห็น ราวกับว่าเราเป็นกองคาราวานที่จะนำสินค้าเข้าสู่เส้นทางสายไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสัน เป็นเสน่ห์ในการท่องเที่ยวของที่นี่ครับ เมื่อเดินลึกเข้าไป เป็นเมืองโบราณจำลอง ท่ามกลางภูเขาและทะเลทราย ไว้ให้นักเดินทางได้เข้ามาพักผ่อนเหมือนในอดีต มีทั้งกระโจมแบบมองโก และมีอูฐเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ขี่ ราวกับเป็นนักเดินทางที่จะรอนแรมไปบนเส้นทางสายไหม และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของด่านแห่งนี้ ซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกัน แต่ต้องนั่งรถไฟฟ้าลุยเข้าไปในทะเลทรายครับ แล้วเราก็มาถึงจุดหมาย นั่นก็คือ ซากหอคอย ดันดันฮิล ที่ยังหลงเหลือจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เพราะส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงเมืองจีน ป้อมปราการต่างๆ ได้จมลงอยู่ภายใต้ผืนทรายไปหมดแล้ว เหลือไว้เพียงซากหอคอย ซึ่งทำหน้าที่เป็นประจักษ์พยานของการเปลี่ยนแปลงแห่งประวัติศาสตร์จีน อันเต็มไปด้วยคุณค่า ให้คนรุ่นหลังได้นึกถึงความยิ่งใหญ่ที่สำคัญมากณสถานที่แห่งนี้ เมื่อออกจากด่านหยางกวน เรามุ่งตรงเข้าสู่เขตแดนของกำแพงเมืองจีนแห่งทิศประจิม ซึ่งเป็นที่ตั้งของด่านเจียยี่กวน และมีส่วนเชื่อมต่อสามแห่งที่สำคัญ เมื่อมาชมกำแพงทิศตะวันตกในดินแดนทะเลทรายแห่งนี้ ก็ต้องมาที่นี่ครับ Overhanging Great Wall เป็นที่ตั้งของกำแพงเมืองจีน ที่สร้างอยู่บนความสวยงามของภูมิประเทศที่เป็นภูผาสูงบนยอดเขาที่โอบล้อมไปด้วยทะเลทราย ครั้งแรกที่ได้ยินชื่อก็ทำให้แปลกใจเหมือนกันนะครับว่ากำแพงแห่งนี้มัน overhanging ยังไง แต่พอได้มาเห็นภาพของกำแพงเมืองจีนที่ตั้งอยู่บนสันเขาที่มีความสูงชันระดับ สี่สิบห้า องศาแห่งนี้ด้วยตาตัวเอง ก็เข้าใจแล้วครับ ว่ากำแพงแห่งนี้ดูคล้ายกับว่าถูกแขวนอยู่บนภูเขาจริงๆ ขนาดความกว้างของกำแพงเมืองจีนแห่งนี้ค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับกำแพงเมืองจีนส่วนอื่นๆครับ วัสดุที่ใช้ก่อกำแพงทำขึ้นมาจากกรวดและดินที่หาได้ในละแวกนี้ ถึงขนาดจะเล็ก แต่ความมหัศจรรย์ของกำแพงส่วนนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปจากที่อื่นๆเลยครับ เพราะเมื่อมองกำแพงเมืองส่วนนี้มาจากระยะไกล กำแพงเมืองแห่งนี้จะมีรูปลักษณ์คล้ายมังกรจำแลง ยื่นตัวลงมาจากเนินเขาที่ลาดชัน เป็นภาพที่อลังการทั้งทางด้านภูมิทัศน์และสถาปัตยกรรมเลยทีเดียวครับกำแพงเมืองส่วนนี้นับเป็นอีกประการสำคัญ มันถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ในช่วงราชวงศ์หมิง เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันให้กับด่านเจียยี่กวน สำหรับความยาวดั้งเดิมนั้นวัดได้ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แต่หลังจากเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ สงคราม และผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ทำให้ปัจจุบันกำแพงส่วนนี้มีขนาดเหลือเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร โดยมีระยะทาง สองร้อยสามสิบเอ็ด เมตร พาดขึ้นไปทางเหนือของเนินเขา Black Mountain ซึ่งมีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และเอียง สี่สิบห้า องศา ด้วยลักษณะที่สง่างามที่เหมือนกับภาพลักษณ์ของกำแพงเมืองจีน ปาตาหลิง ในกรุงปักกิ่ง กำแพงส่วนนี้จึงได้ชื่อว่าเป็น Western ปาตาหลิง แต่แตกต่างที่ตัวกำแพงนั้นจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกับทรายที่ทำมาจากวัสดุในท้องถิ่น และให้ความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่เป็นทะเลทราย เพราะฉะนั้นกำแพงเมืองจีนในทิศตะวันตกนี้จะมีความสวยงามยิ่งใหญ่และแปลกตาไปจากที่เราเคยเห็น และไม่ไกลกันนั้นอีกที่หนึ่งที่เป็นกลไกเสริมความแข็งแกร่งให้กับกำแพงเจียอวี้กวน ก็คือ The First Fire Tower of the Great Wall หรือหอสังเกตการแรกแห่งกำแพงเมืองจีน ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกำแพงเมืองเจียอวี้กวนครับหอสังเกตการนี้เป็นสถาปัตยกรรมในสมัยราชวงศ์หมิง ลักษณะเป็นหอคอยสูง ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงเกือบ ห้าสิบหก เมตร เหนือแม่น้ำเถาไหล อันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากแห่งหนึ่ง ชาวจีนจึงมีคำเปรียบเปรยหอสังเกตการนี้เอาไว้ว่า ถ้ากำแพงเมืองจีน คืออนุสาวรีย์ของชนชาติจีน หอสังเกตการก็ถือว่าเป็นดั่งที่พำนักของอนุสาวรีย์ของเหล่าทหารหาญ ในอดีตหอสังเกตการคือยุทธศาสตร์สำคัญที่สุด เพราะมีหน้าที่รับผิดชอบในการถ่ายทอดข้อมูลทางทหาร และในปัจจุบันนี้เราจะเห็นจุดยื่นออกมาเป็นหอสังเกตการที่เหลืออยู่ ซึ่งดูขลังและเก่าแก่ และเบื้องหลังคือแม่น้ำ ซึ่งถูกโอบล้อมไปด้วยหุบเขา สวยงามและน่าเกรงขามและเมื่อข้ามสะพานไปเราจะเห็นค่ายจำลอง ที่ตั้งป้อมเตรียมรับข้าศึกให้เหมือนกับในสมัยก่อน เมื่อลองมองย้อนกลับไปเห็นหอสังเกตการณ์ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยงามแปลกตามากๆครับ เมื่อมีจุดเริ่มต้นก็ย่อมต้องมีจุดสิ้นสุด สิ่งก่อสร้างจากน้ำมือมนุษย์ที่มหัศจรรย์ที่สุดก็เช่นกันครับ นับจากจุดเริ่มต้นของกำแพงหมื่นลี้ทางทิศตะวันออก ที่รายการ The Great World ได้พาไปชื่นชมความงดงามมาแล้ว ในครั้งนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังจุดสุดท้ายของกำแพงเมืองจีนแห่งทิศประจิม นามว่า เจียอวี้กวน ที่ตั้งณแหล่งโบราณสถานเชิงวัฒนธรรมเจียอวี้กวน เมืองเจียอวี้กวน มณฑลกานซู่ประเทศจีนครับ ท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุของเมืองเจียอวี้กวน เมื่อมองออกไปทางเบื้องหลัง จะเห็นเป็นภูเขาสีดำซ้อนทับสลับกับภูเขาหิมะอยู่ไกลๆ และหากย้อนกลับไปในช่วงยุคทองของการค้าขายบนเส้นทางสายไหม ที่ป้อมปราการรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูแห่งนี้ ถือเป็นปราการด่านสำคัญของการตรวจคนเข้าออกเมือง จนได้รับการขนานนามว่า ด่านแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้หล้า เพราะเป็นป้อมปราการส่วนปลายสุดของกำแพงเมืองจีน หรือจะเรียกอีกนัยหนึ่งว่า เป็นดินกองแรกแห่งเมืองหมื่นลี้ จุดเริ่มต้นของกำแพงเมืองจีนฝั่งตะวันตกก็ว่าได้ครับตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ กำแพงเมืองจีน ในส่วนเจียอวี้กวน ถูกสร้างขึ้นราวๆปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ในสมัยราชวงศ์หมิง หรือนับเป็น เก้า ปีก่อนสร้างป้อมปราการซานไห่กวน ด่านสำคัญทางทิศตะวันออกสุดครับ ด้วยระยะเวลาการก่อสร้างที่ใกล้เคียงกัน และยังเป็นส่วนปลายสุดทั้งสองฟากของกำแพงเมืองจีน ทำให้เจียอวี้กวนและซานไห่กวน เป็นดั่งคู่สร้างคู่สมที่อยู่คู่เคียงกันมาเกือบห้าศตวรรษ ป้อมปราการขนาดใหญ่โตยืนท้าทายกับทะเลทรายอันเวิ้งว้างของดินแดนตะวันตก คือเสน่ห์ที่ทำให้ป้อมปราการเจียยี่กวน แตกต่างจากกำแพงเมืองจีนในแถบปักกิ่ง นอกเหนือจากสภาพแวดล้อมที่แตกต่างแล้ว วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างกำแพงเจียยี่กวน จะมาจากวัสดุหาง่ายในท้องถิ่นให้ง่ายต่อการก่อสร้าง อย่างเช่น อิฐที่ทำจากดินละเอียดสีเหลืองนวล ซึ่งเป็นสีกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมของเมือง ที่เป็นทะเลทรายเวิ้งว้างโดยรอบ ยิ่งเป็นการช่วยพรางตาจากข้าศึกได้อย่างดี ผิดกับกำแพงเมืองจีนส่วนอื่นๆ ที่มักจะสร้างด้วยอิฐและหินสีเทาแม้ว่าป้อมเจียยี่กวนจะมีความสูงเพียง หนึ่งพันแปดร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลเท่านั้น แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความแข็งแรงและความสวยงามอลังการลดน้อยลงไปเลยครับ เพราะกำแพงเจียยี่กวนได้รับการออกแบบและการคำนวณการสร้างมาเป็นอย่างดี จนได้รับการเลื่องลือกันว่าผู้ที่คำนวณการก่อสร้างนั้น ได้สั่งจำนวนอิฐสำหรับใช้ในการก่อสร้างได้พอดี จะมีเกินมาก็เพียงก้อนเดียวเท่านั้นเอง จุดชมวิวของด่านเจียยี่กวนอาจจะไม่ได้ตั้งอยู่บนเนินเขาที่มีความสูงจนสามารถมองเห็นได้ไกลสุดลูกหูลูกตา แต่ลักษณะการก่อสร้างกำแพงความกว้างเป็นสองชั้นที่แบ่งพื้นที่ได้เป็นพื้นที่เมืองชั้นในและพื้นที่ชั้นนอกกำแพงของเจียยี่กวน นับว่าเป็นเอกลักษณ์ที่หาได้ยากจากกำแพงเมืองจีนส่วนอื่นๆทำให้ภายในตัวด่านแห่งนี้มีทั้งลานกว้างสำหรับแสดงการประลองยุทธ และการแสดงทางวัฒนธรรมจีนแขนงอื่นๆรวมไปถึงพิพิธภัณฑ์วัดกวนอยู่ รวมถึงอาคารเก่าแก่อีกหลายหลัง ที่ได้รับการบูรณะดูแลอย่างดี แต่เมื่อยุคสมัยแห่งสงครามได้ผ่านพ้นไป ความยิ่งใหญ่ของกำแพงเมืองจีน สุดท้ายแล้วก็ได้กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลให้มาเยี่ยมชม แต่ทางรายการ The Great World ได้พาคุณผู้ชมออกเดินทางมาเที่ยวชมกำแพงเมืองจีนกันมากกว่านั้น แบบที่พูดได้เลยว่าเกือบจะครบทุกซอกทุกแง่มุมของกำแพงเมืองจีน แต่นั่นแหละครับ รายการ The Great World ทำได้เพียงนำเสนอความสวยงามเกินที่จะบรรยายได้หมด ให้คุณผู้ชมผ่านทางหน้าจอทีวี เพื่อเป็นออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อย ให้คุณผู้ชมออกเดินทางไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ด้วยตัวเอง ลองหาวันหยุดยาวๆ และจองตั๋วเครื่องบินไปจีน ก็เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะครับ ผมเชื่อว่า คุณจะหลงมนต์เสน่ห์ของกำแพงยักษ์แดนมังกรแห่งนี้